ส่วนใหญ่แล้วบางทีเขาเคลมกันก็ยังยี่สิบสอง ยี่สิบสามอะไรเงี้ยอันนี้เคลมไว้สูงมากเห็นไหมทุกคน มันดึงกลับให้เรา ซึ่งดึงแบบดีด้วยนะดึงเบาๆ
แต่คนนั่งเนี่ยไม่มีทุกคน มันควรจะมีที่คนนั่งมากกว่าไหม สำหรับผมนะ มันจะสูงนิดนึงนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูเนี่ยมันจะสูงขึ้นมานะฮะ ทำให้ headroom ของผมเนี่ย จะพอดีหัวเลย สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ Honda City e:HEV ตัว hatchback ครับทุกคนได้ดูนะครับ ซึ่งรุ่นที่เอามาในวันนี้คือรุ่น SV นะครับ ซึ่งเป็นตัวรองท็อปนะครับทุกคน ซึ่งตัวของ e:HEV ของ Honda เนี่ยตัวนี้มันจะมีออกมาเป็น สอง รุ่นย่อยนะครับ คือในตัวที่เอามาเนี่ยตัว SV เนี่ยราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ในตัว RS ที่เป็นตัวท็อปเนี่ยราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็เดี๋ยวพามาดูกันหน่อยครับว่ารถคันนี้จะมีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับ แต่บอกเลยว่ามีอยู่หลายส่วนเหมือนกันที่ผมเนี่ยชอบในรถคันนี้พอสมควรนะครับ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวไปชมรีวิวกันเลยครับ
มาครับทุกคนมาทดลองขับ Honda City e:HEV กันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันบนถนนเนาะ ก็พูดกันถึงในเรื่องของเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับ คันนี้มาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า นะฮะทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยสองตัวนะครับ แรงบิดเนี่ยสองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร แล้วก็ขนาดถังน้ำมันของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ลิตรนะครับ ก็เคลมอัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากในรถของไฮบริดเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบางทีเขาเคลมกันก็ยัง ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอะไรเงี้ย อันนี้เคลมไว้สูงมากเกือบ ยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยบางทีผมก็อยากเห็นนะพวกรถที่แบบรถไฮบริดมาแต่แบบเคลมไว้สัก สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะแบบว่าน่าใช้มากๆนะครับ และสิ่งแรกเลยเนี่ยที่ผมชอบรถคันนี้นะครับ คือในเรื่องของการขับขี่นะครับ เอาจริงรถ Honda เนี่ยลองกันมาหลายคันแล้วทุกคน พวก Civic ซี อาร์ วี อะไรพวกเนี้ยรู้สึกว่าขับดีทุกคันเลยทุกคน ในเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยการควบคุมเนี่ยมันควบคุมรถได้ดีมากนะครับ มีความมั่นใจในการขับขี่นะครับ เวลาแบบว่าจะเปลี่ยนเลนโยกเลนอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน คือขยับนิดเดียวเนี่ย มันก็ได้แล้วนะครับ คือมีความ smooth มากในการขับขี่ รวมถึงการเบรกอะไรอย่างเงี้ยที่ผมลองใช้มาในชีวิตประจำวันนะ ก็ถือว่าเบรกเนี่ยได้มั่นใจเบรกมีความกระชับ ไม่ได้แบบเบรกแข็งมากจนเกินไปอะไรเงี้ย เออ feeling การขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยดีเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะลองเร่งให้ดูนิดนึงนะ อัตราเร่งเขาก็ดีมากพอสมควรเนี่ย เนี่ยอันนี้แตะเบาๆนะฮะ เนี่ย เนี่ยแตะลื่นๆก็ สบายๆทุกคนคันนี้ ซึ่งโหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ จะมีอยู่สองโหมดการขับขี่ด้วยกัน จะมีในตัวของโหมด normal ที่เราใช้อยู่ตอนนี้เราใช้โหมด normal นะครับ แล้วก็จะมีโหมด eco ทุกคน ซึ่งปุ่มกดเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณเกียร์ด้านขวาของเกียร์นะครับ เนี่ยกดอย่างเงี้ยโหมด eco จะขึ้นมาแล้ว ซึ่งก็จะขึ้นมาเป็นโหมด eco เลย สมมติว่าถ้าเราไม่อยากใช้เนี่ยก็กดที่ปุ่มเดิม มันก็จะกลับมาเป็นโหมด normal เหมือนเดิมนะฮะ อ่านี่เดี๋ยวลองพวงมาลัยตอนกลับรถดูนะ พวงมาลัยไม่หนักครับทุกคน ใช้ดีครับเนี่ย พวงมาลัยไม่หนักแต่ว่ามีความแม่นยำในการใช้งานนะ ถ้าถามส่วนตัวผมแล้วเนี่ยใช้ได้เลย อ่ะเนี่ยลองเหยียบโหมด Eco ดูนะฮะ เนี่ยทุกคนก็ยังลื่นอยู่ แต่ว่าในโหมด Eco เนี่ยมันจะแตกต่างจากตัว normal นิดนึง เพราะว่าเรื่องความอั้นใช่ไหมแบบ รอบมันจะแบบอั้นกว่าตัว normal นิดนึงนะ แต่ว่าถ้าใช้งานในเมืองแบบไม่ได้ใช้ความเร็วสูงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีอัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยที่ดีนะครับ ซึ่งที่เราใช้มาเนี่ยตอนเนี้ยเราเนี่ยทำอัตราประหยัดน้ำมันสูงสุดเนี่ยได้ที่ ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่โหสูงเลยทุกคน ก็คือขนาดถังน้ำมันเนี่ยสี่สิบ ลิตรเนี่ย ถ้าวิ่งกันไปแบบว่าไม่ต้องถึงก้นถังทุกคนเอาแค่แบบ ใช้ไปสักระดับหนึ่งสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหกร้อยกิโลก็น่าจะมีให้เห็นแล้วนะครับในตัวเลขนี้ ซึ่ง ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยคือตัวเลขที่ผมเนี่ยขับในโหมด normal นะ ไม่ใช่โหมด eco ก็ถือว่าทำได้ดีเลย ยิ่งถ้าเป็นรถติดๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าใช้งานในเมืองความเร็วไม่เยอะ แล้วใช้โหมด eco เนี่ยผมว่าอาจจะมีสูงกว่านี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ไม่รู้อะแล้วแต่คนใช้อะหรือว่าใครใช้อยู่ก็ลองคอมเมนต์บอกได้ว่าได้กันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้ ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่า work มากๆ แล้วก็ในเรื่องของช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ย เวลาเจอแบบถนนที่แบบมีร่องถนน เจอเส้นถนนต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ผมถือว่าเขาซับแรงได้ดีนะครับ ไม่ได้แบบว่าเจอแบบว่าเส้นถนนแล้วก็แบบมีอาการกระเด้งแบบแข็งๆเลยแบบปัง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 อย่างเงี้ย ไม่ อันนี้ค่อนข้างจะซับแรงได้ดี มีความ smooth อะไรอย่างเงี้ย พอสมควร ซึ่งภาพรวมเนี่ยผมว่าใช้งานได้ดีเลย และบริเวณภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่อึดอัดครับ มีความกว้างขวางนะ ยิ่งเป็นแถวหน้าเนี่ยโอเคเลย แต่แถวหลังเนี่ยอาจจะมีตัวของ headroom เนี่ยเตี้ยนิดนึง แต่ด้านหน้าเนี่ยโอเคเลยใช้ได้ มาครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในเรื่องของระบบ Honda Sensing นะทุกคน ซึ่ง Honda Sensing เนี่ยเขาใส่มาให้ในทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นในตัว Line Up ที่เป็น ehev ที่เราขับกันอยู่เนี่ย รวมถึงตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เนี่ย ตัวนั้นก็ใส่มาให้หมด ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็มีมาให้ ไม่ได้กักเลย ซึ่งตรงนี้ถือว่าดีมาก มา เดี๋ยวมาลองเล่น Adaptive Cruise Control กันหน่อยนะทุกคน นี่เราก็กดปุ่มตรงนี้นะฮะ ตรงพวงมาลัยเนี่ยอยู่ด้านขวา แล้วเราเนี่ยก็ล็อกคันเร่งตามที่เราต้องการนะฮะ แล้วก็กดเซตได้เลย นี่ แล้วก็ปล่อยคันเร่งครับ ซึ่งผมปล่อยคันเร่ง ไปแล้วนะ ผมไม่ได้เหยียบเลย นี่ ซึ่งตัว Adaptive เนี่ยความเร็วก็จะเพิ่มลดให้ตามความเหมาะสมนะ ถ้ามีรถข้างหน้าอะไรเงี้ยความเร็วก็จะชะลอลงมานะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดตัวของ Lane Keeping ด้วย นี่ เห็นไหมครับ เวลาวิ่งทางไกลๆอย่างเงี้ยก็จะสบายเลย ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะ ใช้ความเร็วสม่ำเสมออย่างนี้ เนี่ยความเร็วมันจะตกลง เล็กน้อย ตามความเหมาะสมเนี่ยเพราะว่าเราลงสะพาน ซึ่งถ้ามีรถคันหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเบรกลงมาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ lane keeping เนี่ยเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเห็นไหมทุกคน มันดึงกลับให้เรา ซึ่งดึงแบบดีด้วยนะ ดึงเบาๆ ไม่ได้ดึงแรงมาก อ่ะเดี๋ยวลองอีกทีนึง ทุกคน เนี่ยเราเปิดไว้หมดเลยนะ เพราะเนี่ยอย่างข้างหน้าเนี่ยความเร็วเขาไม่ได้เยอะเนี่ย รถก็ลดความเร็วลงมาแล้ว เหลือเจ็ดสิบนะ เพราะว่าตอนแรกเราล็อกไว้ที่แปดสิบสาม ตอนนี้ก็อยู่ที่เจ็ดสิบ มันก็จะเลี้ยงให้เราอย่างนี้ ถ้าไม่อยากใช้ก็กด cancel นะฮะ นี่กดได้หมดเลย แค่นี้ฮะเราก็เติมคันเร่งเหมือนเดิมทุกคนเนี่ย เห็นไหม เนี่ยใช้งานดีมาก เป็นระบบความปลอดภัยที่ให้มาในทุกรุ่นย่อยนะครับ ก็ถือว่าดี แล้วก็ลืมบอกไปเขามีติดตัว paddle shift มาให้ด้วย ซึ่งถ้าสรุปภาพรวมเนี่ยผมถือว่ารถคันนี้ขับดีมากนะครับทุกคน สมมุติว่าใครเนี่ยไม่ได้อยากขับรถยกสูงพวก เอส ยู วี อะไรอย่างเงี้ย ก็คันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดี เพราะบางคนก็ไม่ได้ชอบขับรถสูงๆ ชอบขับรถคันเล็กๆในเมืองรู้สึกว่ามันคล่องตัวใช้งานสะดวก ซึ่ง Honda City ตัวนี้ทำออกมาได้ตอบโจทย์มากๆครับ
มาครับหลังจากทดลองขับไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการดีไซน์กันหน่อยครับเราจะเริ่มจากการออกแบบภายนอกก่อนครับตัว Minor Change ตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนตัวของกระจังหน้าใหม่นะครับแล้วก็ตรงนี้โลโก้ Honda เนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยขอบสีน้ำเงินเข้ามาให้ครับเนี่ยตัวกระจังหน้าสีดำตรงนี้จะมีความเว้ามีความโค้งมากขึ้นตรงนี้ดูเท่มากมีความสวยรวมถึงสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นทรวดทรงใหม่นะก็ถือว่าดูดีแต่ว่าในตัวนี้เป็นตัว เอส วี เนี่ยมันจะแตกต่างตัว อาร์ เอส นิดนึงเพราะ อาร์ เอส เนี่ยเขาจะมีชุดแต่งของเขาอยู่แล้วความดุดันอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมากกว่ารวมถึงไฟหน้านะครับเป็นไฟแบบ แอล อี ดี Daytime มาทุกคนแล้วก็มีไฟแบบเปิดปิดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับก็ไล่มาเรื่อยๆเลยนะฮะทุกคน ล้อเนี่ยจะเป็นล้ออัลลอยขนาดสิบหกนิ้วนะสี two-tone ซึ่งขนาดยางเขาเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นะครับก็ถือว่าแม็กก็ไซส์กำลังดีทุกคนยางได้เป็นดันลอปกระจกนะครับเป็นเปิดปิดแบบไฟฟ้านะพร้อมมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้ด้วยบริเวณนี้ตรงนี้ดีมากชอบรวมถึงบริเวณบนหลังคาต่างๆอะไรเงี้ยครีบฉลามด้านบนเนี่ยก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับก็จะดูดีตัวนี้จะดูมีความเรียบนะทุกคนแต่ว่ามันมีความกลมกลืนมีความอะไรอย่างเงี้ยพอสมควรบริเวณไฟท้ายทุกคนไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เหมือนกันครับและนี่มีสัญลักษณ์ H E H E V มาให้นะฮะบ่งบอกความรถไฮบริดหน่อยแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบใหม่เหมือนกันนะทุกคนนี่ โลโก้ที่บอกไป มีกรอบสีน้ำเงินมาให้นะฮะที่ปัดน้ำฝนติดมาให้ นี่ แล้วก็นี่ครับพื้นที่เก็บของหลังรถเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งเลยนะที่ผมชอบเพราะด้วยความรถ hatchback เนี่ยมันจะเก็บของได้เยอะนะครับทุกคนนั่นเป็นรถขนาดเล็กด้วยนี่ด้านล่างตรงนี้ ก็จะมีที่เก็บอุปกรณ์นิดหน่อยตรงนี้ก็เป็นช่องเผื่อจะใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับและเบาะเนี่ยมันก็จะสามารถพับไปได้ด้วยเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของต่างๆครับซึ่งพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เลยนะคนถือว่าเป็นพื้นที่เก็บของที่แบบว่ามีความยืดหยุ่นสูงมากตอบโจทย์กับการใช้งานใครต้องขนของใช้ของเยอะๆเนี่ยรถคันนี้ใช้ได้เลยครับ มาครับทุกคนมาดูการออกแบบภายในกันต่อนะซึ่งการออกแบบภายในเนี่ยผมชอบนะมันดูมีความเรียบแล้วก็ความสวยงามดีนะครับนี่ครับบริเวณประตูเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น หนังสีดำนะตัดกับด้ายสีเทาตรงนี้ดูดีมากหนังมันมีความนุ่มๆนิดนึงแล้วก็กระจกตรงนี้นะฮะ นี่ก็เป็นเปิดปิดแบบไฟฟ้านะ มาตรฐานก็ถือว่าดีมากเบาะหนังเนี่ยในคันนี้จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับก็จะตัดกับสีเทาเดินด้ายทั้งคันนี้จะเป็นสีเทาหมดเลยถือว่าดูดีมากสวยงามดีพวงมาลัยนะฮะเป็นแบบ multifunction นะครับ option การใช้งานต่างๆเนี่ยครบครันเนาะหน้าจอแสดงผลการขับขี่เนี่ยเป็นขนาดเจ็ดนิ้วนะทุกคนแล้วมีนี่ด้วยสามารถปรับแสงลดแสงได้ตรงนี้เนี่ย เนี่ยเพิ่มได้ อ่า ถือว่าดีเลยหน้าจอก็แสดงข้อมูลครบครันนะและบริเวณคอนโซลหน้าตรงนี้ทุกคน มีความเรียบดีผมชอบมันดูไม่เกะกะสายตานะฮะหน้าจอดิจิตอลตรงนี้เป็นขนาดแปดนิ้วนะเขามีการปรับตัว interface ใหม่นะครับก็สามารถใช้งานอะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้นนะฮะรวมถึงการตกแต่งเนี่ยจะเป็นกรอบสีดำนะแบบ piano black เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยก็ดูสวยงามดีมันจะตัดกับสีหนังนิดนึงผมว่าโอเคเลยใช้ได้นะเนี่ยตรงนี้ธรรมดาปิดแอร์เปิดแอร์อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้เปิด เอ ซี ระบายอากาศต่างๆ ยู เอส บี เอ มีมาให้สองช่องนะฮะสำหรับการเสียบ Apple CarPlay นี่ตรงนี้มี Power Outlet มาให้ด้วยและตรงเกียร์เนี่ยจะมีปุ่มนะทุกคนนี่ ตรงนี้เอาไว้ปรับเป็นโหมด Eco นะฮะสมมุติถ้าไม่ใช้กดอีกทีหนึ่งก็จะกลับเป็นโหมด normal ตามปกติเนาะนี่เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะฮะเบรกโฮอะไรต่างๆมีมาให้ครบครันดูดีมากตรงนี้แล้วก็ด้านบนตรงนี้ฮะมีกระจกมาให้บริเวณคนขับแต่คนนั่งเนี่ยไม่มีทุกคน มันควรจะมีที่คนนั่งมากกว่าไหม สำหรับผมนะอันนี้แค่ส่วนตัวนะครับแต่ส่วนคนนั่งเนี่ยว่าจะเป็นผู้หญิง แฟนไปเที่ยวก็ไม่ขับรถเขาจะต้องแต่งหน้าแต่งอะไรนะฮะก็ผมว่าอาจจะผิดฝั่งไปนิดนึงหรือถ้ามีก็มีสองฝั่งไปเลยอันนี้ข้างบนไฟเปิดปิดนี้ฮะโอเคเลยแล้วเดี๋ยวไปดูพื้นที่เบาะนั่งแถวสองกันต่อครับ มาครับมาดูพื้นที่นั่งแถวสองกันต่อนะคือเรื่องพื้นที่เนี่ยผมรู้สึกมันกว้างทุกคน legroom ตรงนี้เหลือสบายๆเลยเพราะบอกเนี่ยผม ปรับถอยลงมาเมื่อกี้นิดนึง ปรับลงมาเยอะกว่าปกติตอนขับนะฮะ เหลือนั่งไม่ใช่อึดอัด แต่ว่าในส่วนของ headroom เหลือไม่เยอะทุกคน เหลือนิดเดียว ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนสูงร้อยแบบแปดสิบกว่าเนี่ยอาจจะอึดอัดนิดนึง แต่ที่เวลานั่งเงี้ย เวลาอยู่เงี้ย ผมรู้สึกไม่ไม่ได้อึดอัดมาก เพราะว่า legroom มันเหลือนะฮะ แล้วก็แถวสองเนี่ยมีแอร์มาให้ทุกคนดีมาก สามารถปรับลมได้ด้วย ด้านล่างมี Type C มาให้สองช่องนะครับ ก็ถือว่าดีเลย แต่ว่าเบาะนั่งตรงกลางตรงเนี้ย เบาะตรงกลางเนี่ย มันจะสูงนิดนึงนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูเนี่ยมันจะสูงขึ้นมานะฮะ ทำให้ headroom ของผมเนี่ย จะพอดีหัวเลย แต่ถ้าใครตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ายังพอนั่งได้อยู่ นี่นับกรณีว่าเด็กโตนั่งนะทุกคน แบบอย่างพวกเรานั่งกันเนี่ยไม่ได้นับเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามีคนมานั่งตรงกลางอาจจะอึดอัดเล็กน้อยนะฮะ นี่ แล้วก็นี่ฮะตรงนี้จะมีพื้นที่เก็บ เข็มขัดนะ ของคนนั่งเบาะตรงกลางเนี่ยทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้นี่ เราดึงลงมาใช่ไหมฮะ นี่ เราล็อกกับตรงนี้ปึ๊บ แล้วตัวนี้เนี่ยก็คือคาดออกมาอีกทีหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ ตรงช่องนี้ นี่แล้วเราก็ใส่ อ่ะเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้คาด สองฝั่ง ซึ่งเวลาถอดเนี่ยก็คือถอดตรงนี้ปึ๊บ แล้วใช้เนี่ยเหล็กตรงเนี้ย นี่ แล้วก็กดลงไปนะเห็นไหมก็จะเรียบร้อย นี่แล้วเวลาเก็บทุกคนมันก็จะมีช่องเก็บนะฮะอยู่ตรงนี้ ถ้าเก็บแบบให้เรียบร้อยเลยนะ อ่ะนี่ ใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง ใส่เข้าไปอ่า ก็จะเรียบร้อย เบาะหนังอะไรเหมือนแถวหน้าเลยทุกคน เบาะหนังสังเคราะห์ตัดกับสีเทาเดินด้ายสีเทา ดูดีสวยงาม อันนี้ก็เป็นภาพรวมของพื้นที่นั่งแถวสองครับ มาครับมาสรุปภาพรวมของ Honda City e:HEV เอส วี คันนี้กันสักหน่อยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าใครที่กำลังมองหารถที่อาจจะไม่ใช่ เอส ยู วี เนี่ยแต่ยังมีเรื่องพละกำลังในการใช้งาน พื้นที่ใช้สอยที่ดีอยู่เนี่ยผมว่ารถคันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ารถเขาเนี่ยก็ประหยัดน้ำมันด้วยเป็นระบบไฮบริดต่างๆนะ แล้วก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือ ตัวกล้องเวลาเราถอยหลังเนี่ยเราสามารถปรับมุมมองเนี่ยได้ทั้งหมด สาม มุมมองเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งเนี่ยที่ดีมากๆเหมือนกัน นี่อาจจะเป็นทั้งหมดนะครับที่อยากจะบอกทุกคนนะสำหรับรถ Honda City e:HEV เอส วี คันนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาทุกคนดูรถรุ่นอะไรกันเนี่ยก็รอติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ